เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ Showroom My Living นะคะ ในช่วง Sourcing นั่นเอง วันนี้ต้องบอกพี่ตุ้มก่อนเลยนะคะว่า
ครับ
แพรเนี่ยมีรูปภาพอยู่ในมือถือเยอะมาก แล้วช่วงนี้เนี่ยแพรแบบว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆ มาแต่งห้องของแพร
อืม
พี่ตุ้มช่วยดูได้ไหมคะว่าอันไหนแบบว่าเหมาะ
อืม
จริงๆตอนตอนช่วงนี้อินโซฟามาก อันนี้โอเคไหมคะ
อืม นี่ก็สวยนะ
ใช่ตอนนี้กำลังหาโซฟาอยู่ค่ะ
อืม
อืมหายากมากเลย
อ่า พี่ชอบตัวนี้เลยนะครับ
อ๋อ
อืม ตัวนี้นะเป็นโซฟาหนังที่นั่งสบายมาก
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมกำลังพูดถึงมาคอสโซฟานะครับ ที่ออกแบบโดยเซเล่นั่นเองนะครับ เป็นบริษัทชั้นนำในอิตาลีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากนะ ทำไมพี่ถึงชอบ
ค่ะ
เพราะว่าหนังเนี่ยนุ่มสบายมาก
จริงค่ะ
อันนี้ สัมผัสดูเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเขามีความพิถีพิถันในการในการเลือกสีนะครับ ในการตัดเย็บนะครับ สัมผัสเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มสบายจริงๆ ที่เหนือชั้นไปกว่านั้นก็คือว่าพนักพิงของเขาเนี่ยสามารถปรับองศาให้เข้ากับสรีระการนั่งได้
โอ้โห เหมาะมากเลยนะคะ อย่างแพรเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะบางทีอยากเอนหลังสบายๆก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ คือปรับให้ขึ้นมานิดนึงนะครับ
ค่ะ
จากให้นอนก็ปรับให้มันตั้งขึ้นมา หรือว่าปรับให้มันกดลงไป ก็สามารถปรับได้ตามอิริยาบถของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากให้มาสัมผัสจริงๆครับ แล้วของแพรล่ะครับ แพรชอบแล้วก็เวลาเลือกโซฟาเนี่ยดูจากอะไรครับ
จริงๆนะคะต้องบอกว่าแพรแอบไปเดินเล่นลองนั่งนะคะนั่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยแล้วก็เจอตัวหนึ่งที่ชอบมากนะคะ
อืม ครับ อืม
ชื่อว่า มิสเตอร์ Floyd Sofa
ครับ
ชื่อน่ารักมากเลยนะคะจากโบเดมานั่นเองคือแพรชอบตัวนี้เพราะว่าแพรนั่งลงไปแล้วมันเหมือนเป็นโซฟาดูดวิญญาณแพรไม่อยากลุกออกมาอีกเลย
ใช่มิสเตอร์ฟรอย อืม โอ้โห ใช้ศัพท์นะครับ เด็กวัยรุ่นมาก โซฟาดูดวิญญาณ
ใช่นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนั่งนานๆแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกร้อนบางโซฟาบางชนิดคือเวลาเรานั่งมันจะมีความร้อนจากร่างกายเราใช่ไหมคะ
ครับ ใช่บางทีมีความรู้สึกว่าพอขึ้นมาเนี่ยเหงื่อออกเลย
เออบางทีเบาะพอกลับไปนั่งซ้ำที่เดิมจะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆแต่อันนี้ไม่เป็นเพราะว่าเขาใช้ขนเป็ดบรรจุอยู่ข้างใน
ครับ ครับ อ๋อ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเนี่ยดีหลายๆอย่างเลยนะครับ
อืม
นอกจากจะทำให้นุ่มสบายแล้วคืนฟอร์มได้เร็วแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีการถ่ายเทอากาศได้ดีด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และใครนะคะที่อยากมาลองโซฟาหลายๆแบบแบบแพรเมื่อกี้นะคะ
ครับ
สามารถมาลองได้นะคะที่นี่เลย อาร์ ซี ดี Life Decor Design Center นะคะอยู่ที่ทองหล่อซอย สิบห้า ข้างๆ J Avenue ค่ะหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง หก ค่ะ
และสำหรับช่วงโชว์เคสนะครับ ตอนนี้ผลงานดีๆนะครับ สำหรับน้องๆอย่างดีไซเนอร์รอเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ สายนันดานิยมค่ะ เรียนอยู่สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์หัตถกรรมค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์สวนสุนันทาค่ะ เป็นผู้ออกแบบผลงานมัดเชือกค่ะ ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้พักคอยค่ะทำจากเชือกปอกระเจา จะเน้นในเรื่องต่อยอดภูมิปัญญาค่ะ จากกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมปอกระเจาค่ะ ตอนนี้จะใช้ตกแต่งภายในบ้านเรือน จะเป็นเก้าอี้ใช้สำหรับพักผ่อน ตัวนี้จะเน้นในการถักแล้วก็การมัดเป็นเทคนิคค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเวลาเราไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจออะไรก็จะเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันหนึ่งอะค่ะ ที่ช่วยในเรื่องการออกแบบได้ดีเลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันชื่อโชว์รูมอะค่ะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของเทคนิคการออกแบบ แล้วก็มีผลงานการออกแบบมากมายให้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบได้อะค่ะ
แต่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผลงานเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นและน่าสนใจมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้นะครับไว้ในมือของเราเนี่ยเพียงเข้าไปที่ App Store นะครับและพิมพ์คำว่า Showroom นะครับเท่านี้เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดีๆไว้ในมือแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ และใครนะคะที่อยากดูรายการของเราแบบสดๆ ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere นะคะที่ App Store เหมือนกันค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับ อาร์ ซี ดี Life Decor Design Center นะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ
ค่ะ
ที่มีทั้งเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวและเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากต่างประเทศครับสถานที่ถ่ายทำของเราเนี่ยอยู่ที่ทองหล่อซอยสิบห้าครับติดกับ
ค่ะ
J Avenue เลยครับ
ใช่แล้วนะคะ แต่นอกจากนั้นยังมีอีก สอง สาขาเลยนะคะ
อืม
มีที่ ซี ดี ซี อาคาร F ชั้น สอง นะคะ แล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกับโชว์รูม My Living ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ